ธรรมบทภาคที่สี่แปลโดยพยัญชนะยกศัพท์เรื่องพระเถระชื่อว่าลกุณฏกภัททิยะแก้อรรถ นักศึกษาเปิดหนังสือไปหน้า สี่สิบ เริ่มตั้งแต่ตัทธะนินทาปสังสาสุติเป็นต้นไป โลกธรรมาอันว่าโลกธรรมทั้งหลายทเวสองภควตาอันพระผู้มีพระภาคเจ้าวุตตาตรัสแล้ว ตถาปเทสุในบททั้งหลายเหล่านั้นหนาอิทะปเท ในบทนี้ว่านินทาปสังสาสุอิติดังนี้กินจาปิแม้โดยแท้ปณะถึงอย่างนั้นอโถอันว่าเนื้อความปณิเตนะอันบัณฑิตเวทิตโพพึงทราบวเสนะด้วยอำนาจโลกธรรมานังแห่งโลกธรรมทั้งหลาย อัฏฐันนางปีแม้แปดอโถอันว่าอธิบายว่า หีเหมือนอย่างว่าเสโร อันว่าภูเขาหิน เอกขโน อันเป็นแท่งทึบอันเดียวเอกขโนคือว่าอสุสิโรอสุสิโรอันไม่มีโพรง นะสมิรติย่อมไม่สะเทือนนะสมิรติคือว่าณอัญชติณอัญชติย่อมไม่เอ็นเอียงณอัญชติคือว่าณจรติณตรติย่อมไม่หวั่นไหว วาเตนะด้วยลม ปุรัติมาธิเพเทนะ อันต่างด้วยลมมีลมในทิศอันตั้งอยู่ในเบื้องหน้าเป็นต้น ยถาฉันใด โลกธรรมเมสุครั้นเมื่อโลกธรรมทั้งหลาย อัตสุปีแม้แปดอโชธรันเตสุท่วมทับอยู่ปณิตาอันว่ามริทั้งหลาย นะสมินชันติ ย่อมไม่เอ็นเอียง นะสมินชันติคือว่านะจรันตินะจรันติย่อมไม่หวั่นไหวนะจรันติคือว่านะกัมปันตินะกัมปันติย่อมไม่สะเทือน ปฏิขวเสนวา ด้วยอำนาจแห่งความกระทบกระทั่งหรือ อนุนยวเสนวา หรือว่าด้วยอำนาจแห่งความยินดีเอวังฉันนั้น อิติดังนี้ ปัณฑิเตนะอันบัณฑิตเวทิตโพพึงทราบ เทศนาวสาเนในการพิธีสลงแห่งเทศนาพหูชนานว่าชนทั้งหลายมากปาปุนิงสุบรรลุแล้วอริยผลานิซึ่งอริยผลทั้งหลายโสตาปฏิผลาทีนี้มีโสดาปฏิผลเป็นต้นอิติดังนี้แลลกุณตกาภัททิยเถระวัตถุอันว่าเรื่องพระเถระชื่อว่าลกุณตกาภัททิยะนิธิตังจบแล้ว